สวัสดีคลิปนี้ เป็นคลิปเสียงสั่งจิตพิชิตความรวย ยิ่งฟังยิ่งดียิ่งมีความสุข เคล็ดลับที่จะทำให้คุณไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย กับการทำงานหนักๆเพื่อให้ได้เงินมาเพียงแค่น้อยนิด กับหัวข้อคอนเทนต์ที่ว่า สั่งจิตเรียกเงิน เรียกทรัพย์มหาศาล การที่มนุษย์เราเกิดมาในสมัยอดีตกาลนานมาแล้ว การแบ่งชนชั้นวรรณะความรวยความจน เกิดมาตั้งแต่ต้นยุคแรกของสมัยมนุษย์ คนที่เกิดในตระกูลเศรษฐี ก็มีชีวิตที่สุขสบาย มีข้าราชบริพารรับใช้ กินหรูอยู่สบาย ส่วนมนุษย์ที่เกิดมาในชนชั้นวรรณะที่ต่ำต้อย ต้องตกเป็นข้าทาสบริพาร ตกทุกข์ได้ยากลำบากเป็นขอทาน ถ้าหากเกิดในยุคสมัยอดีต มันช่างหมดโอกาส หมดการแสวงหาหนทางความร่ำรวย แต่ถ้าเราเกิดมาในยุคนี้สมัยนี้แล้ว หากจะมัวแต่หมดหวังสิ้นหวังกันไป มนุษย์สมัยนี้ยุคนี้ ยังมีสิ่งดีๆที่เราทั้งหลาย สามารถนำมาเป็นตัวช่วยให้เราได้พัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากความยากจน กลายมาเป็นเศรษฐีได้เพียงแค่ข้ามคืน การใช้ความพยายาม ความคิด จิตใจ สติปัญญา เพื่อสั่งจิตพิชิตความรวย เพียงแค่ชั่วข้ามคืน สามารถทำให้เราคิดแล้วก็หวังในสิ่งที่เราต้องการได้ การฟังการสั่งจิตของเรา จะทำให้ความคิดของเราเปิดผนึก เปิดการปิดกั้นความผิดพลาด เปิดการปิดกั้นความผิดหวังความล้มเหลวความท้อแท้ เปิดการปิดกั้นความผิดพลาดผิดหวัง ความเบื่อหน่าย ความเหน็ดเหนื่อย ภายใต้แรงกดดันด้านมืดของจิตใจของเรา ทำให้เราระเบิดจิตใจภายใต้ ที่ถูกปิดผนึกไว้ ทำให้เราเกิดกำลังใจ กำลังกายในการกลับมาพยายามทำสิ่งที่เราอยากได้ ให้มันสำเร็จอีกครั้ง หากเราต้องการทำงานให้มันสำเร็จ เสร็จให้ทันเวลา จิตใต้สำนึกของเราจะเปิดผนึก เปิดความคิด เปิดความพยายาม ทำสิ่งนั้นให้มันสำเร็จ จิตของเราจะพยายาม ไม่ย่อท้อ และไม่เหน็ดเหนื่อย เช่นเดียวกับการสั่งจิตให้ร่ำรวย ด้วยโชคลาภเพียงแค่ข้ามคืน เราต้องเปิดฟังทุกๆวัน เปิดฟังบ่อยๆ เปิดฟังซ้ำๆ ก่อนที่วันจะเสี่ยงโชค ก่อนที่วันจะหวยออก เราเปิดฟังเพื่อสั่งจิตใต้สำนึกของเรา ให้มีโชคลาภในวันที่เรารอคอย เคล็ดลับง่ายๆที่จะทำให้เรามีความสำเร็จ มีโชคลาภ มีความร่ำรวย สั่งจิตใต้สำนึก ไม่ว่าคุณจะซื้อตัวเลขไหนๆ คุณก็จะมีโชคลาภ คุณก็จะสำเร็จ คุณก็จะร่ำรวย คุณต้องเชื่อว่าถูกแล้ว คุณต้องเชื่อว่าตัวเลขที่คุณซื้อนั้นใช่แล้ว ถูกที่สุด คุณได้รับมันแล้ว คุณสำเร็จแล้ว คุณโชคดีแล้ว เราเกิดมาเพื่อรับความสำเร็จ เราเกิดมาเพื่อรับความร่ำรวย เราเกิดมาเพื่อรับความสมหวัง เราเกิดมาเพื่อได้รับความโชคดี ความสำเร็จ ความร่ำรวย ความโชคดี มาสู่ตัวเราแล้ว เราเกิดมาเพื่อรับความโชคดี เราได้รับมันแล้ว เราสำเร็จแล้ว สิ่งนี้มอบแก่เราแล้ว ใช่แล้ว ถูกแล้ว ตัวนี้แหละ อันนี้แหละ เราโชคดีแล้ว เรามีแล้ว เราเกิดมาเพื่อรับสิ่งนี้ เราเกิดมาเพื่อรับความโชคดี เราเกิดมาเพื่อรับความร่ำรวย เราเกิดมาเพื่อรับความสุข เราเกิดมาเพื่อความสมหวัง ความสมหวัง ความสำเร็จ ความร่ำรวยเกิดขึ้นกับเราแล้ว เป็นจริงแล้ว บังเกิดขึ้นกับตัวเราแล้ว เราเกิดมาเพื่อรับเอาสิ่งนี้ เราเกิดมาเพื่อได้รับมัน เราเกิดมาเพื่อรับความสำเร็จ เพื่อรับความร่ำรวย เพื่อรับความโชคดี ความโชคดีความร่ำรวยความสำเร็จเกิดขึ้นกับเราแล้ว เราโชคดีจริงๆแล้ว เราได้รับมันแล้ว ช่างมหัศจรรย์จริงๆ เรากลายเป็นคนที่โชคดี เรากลายเป็นคนที่ได้รับความสำเร็จ เรากลายเป็นคนที่ได้รับความร่ำรวย เราสำเร็จแล้ว เกิดขึ้นกับเราแล้ว เป็นจริงแล้ว เราเกิดมาเพื่อรับความโชคดี เราเกิดมาเพื่อรับความสำเร็จ เราเกิดมาเพื่อรับความสุข เราเกิดมาเพื่อรับความสบาย เราเกิดมาเพื่อรับความร่ำรวย เราเกิดมาเพื่อรับความสำเร็จ เราได้รับมันแล้ว เป็นจริงแล้ว โลกใบนี้ช่างมหัศจรรย์จริงๆ เราเกิดมาเพื่อได้รับความสุข ความร่ำรวย ความสุขสบาย ขอบคุณ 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 สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใส ขอบคุณท้องฟ้ายามเช้าที่สวยงาม ขอบคุณท้องฟ้าที่สว่างสดใสงดงามยามเช้า ขอบคุณเสียงอันไพเราะของนกน้อย ขอบคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบคุณรอยยิ้มของเพื่อนมนุษย์ที่น่ารัก ขอบคุณทุกลมหายใจที่เต็มปอดของฉัน ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณสมองอันชาญฉลาดของฉัน ขอบคุณสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉัน ฉันได้รับมันแล้ว ฉันได้รับความสำเร็จความร่ำรวยความโชคดี ทุกอย่างเกิดขึ้นกับตัวฉันแล้ว ฉันยินดีรับความสำเร็จความร่ำรวยความโชคดีความมั่งคั่ง ฉันยินดีรับความโชคดี เงินเดินทางมาฉันแล้ว เงินรักฉัน เงินหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทางมาหาฉันแล้ว เงินอยากอยู่กับฉัน เงินมาอยู่ในกระเป๋าของฉัน เงินรู้คุณค่า ฉันรู้คุณค่าของเงิน เงินทุกสกุลหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทางมาหาฉันแล้ว เงินเดินทางมาหาฉันแล้ว เงินมาอยู่กับฉันแล้ว ฉันรักเงิน ฉันใช้ประโยชน์จากเงิน ฉันทำให้เงินสร้างคุณค่าให้กับตัวฉัน ฉันรู้คุณค่าของเงิน เงินทำประโยชน์ให้กับฉัน เงินรักฉัน เงินสร้างความมั่นคงความมั่งคั่งให้กับฉัน เงินสร้างความร่ำรวยให้กับฉัน ฉันมีความสุข เงินทำให้ฉันมีความสุข เงินทำประโยชน์ให้กับฉัน เงินทุกบาททุกสตางค์สร้างคุณประโยชน์ให้กับฉัน เงินสร้างรายได้มหาศาลให้กับฉัน ฉันมีความสุขเพราะฉันรักเงิน เงินรักฉัน สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใส ขอบคุณท้องฟ้าที่สวยงาม ขอบคุณท้องฟ้าที่สว่างสดใสงดงามยามเช้า ขอบคุณเสียงอันไพเราะของนกน้อย ขอบคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบคุณรอยยิ้มของเพื่อนมนุษย์ที่น่ารัก ขอบคุณทุกลมหายใจที่เต็มปอดของฉัน ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณสมองที่ชาญฉลาดของฉัน ขอบคุณสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวฉัน ฉันได้รับมันแล้ว ความสำเร็จความร่ำรวยความโชคดีมาหาฉันแล้ว ฉันยินดีรับความสำเร็จ ฉันยินดีรับความร่ำรวย ฉันยินดีรับความมั่งคั่ง ฉันยินดีรับความโชคดี เงินเดินทางมาฉันแล้ว เงินรักฉัน ฉันอยู่กับเงินอย่างมีความสุข ฉันรักเงิน เงินมาอยู่ในกระเป๋าของฉันแล้ว ฉันรู้คุณค่าของเงิน เงินทุกสกุลเป็นของฉัน เงินทุกสกุลหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทาง เงินมาหาฉัน เงินมาอยู่กับฉันอย่างมีความสุข ฉันรักเงิน ฉันใช้เงินทำคุณประโยชน์แก่ตัวฉัน ฉันใช้เงินอย่างคุ้มค่า ฉันรักเงิน เงินทุกสกุลสร้างความมั่งคั่งความร่ำรวยให้กับฉัน เงินทำคุณประโยชน์ให้กับฉัน เงินทำให้ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขที่ได้เงิน ฉันใช้เงินอย่างมีความสุขอย่างมีค่า เงินทุกบาททุกสกุลอยู่กับฉัน เงินอยู่กับฉันทำประโยชน์ให้กับฉัน ฉันใช้เงินต่อยอดสร้างรายได้มหาศาลให้กับฉัน ฉันมีความสุขเพราะเงิน เงินรักฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ